ชำนาญศิลป์ ช่ำชองศาสตร์ ปราชญ์ภาษา ธำรงค่าเอกลักษณ์ ประจักษ์สมัย เลิศร้อยกรอง ล้ำอักษรา ภาษาไทย ล้วนหัวใจบ่งนิยาม ความเป็นครู ขบวนพาเหรดที่กำลังเคลื่อนเข้าสู่สนาม คือขบวนของสาขาวิชาภาษาไทย นำโดยป้ายวิชาเอก นางสาวจารวีทองทิพย์ ประธานสาขาวิชาภาษาไทยชั้นปีที่ 1 นายพันประชาพรหมเดือ ธงสาขาวิชาภาษาไทย นายบุญฤทธิ์ทองศักดิ์ ขนาบธง นางสาวณัฐนิชายาโนไทย นางสาวดวงกมลทองประจุแก้ว นิสิตชุดพิธีการ นางสาวนุรหายาตีสาและ นางสาวชลดาช้างขาว นางสาวสุทธิภายอดสุดเอื้อม นางสาวทิติรัตน์ลั่นสาย ผู้ถือป้ายคอนเซ็ปต์ นายจักรินทร์กิจพดุง นางสาววีรยาซึ้งซิม ผู้ถือป้ายสปิริตเชียร์ นายธนพัฒน์ชุมประยูน และผู้ถือป้ายนักกีฬา นายณัฐชัยดีรอด ยินดีต้อนรับเข้าสู่ขบวนคอนเซ็ปต์ สาขาวิชาภาษาไทย ในงานกีฬาประเพณีศึกษาสัมพันธ์ ประจำปีพุทธศักราช 2567 ในคอนเซ็ปต์ที่มีชื่อว่า ครูผู้นำอารยธรรม สร้างสรรค์นวัตกรรมสู่สังคม ในปัจจุบัน ครูยังได้ทำหน้าที่ครูอยู่หรือไม่ ในขณะที่อุดมการณ์ลุกโชนอย่างแรงกล้าอยู่ในตัวครู ทว่ายังคงถูกลดทอนบทบาท แล้วหน้าที่ครูคืออะไรกันแน่ ครูที่เพิ่งได้รับการบรรจุเข้ารับราชการ ผู้ที่มีจิตวิญญาณความเป็นครูอย่างหนักแน่น แต่ถูกกดทับจากครูที่มีแนวคิดล้าหลัง อ้างความอาวุโส เพื่อกดให้ครูรุ่นใหม่รู้สึกว่าตนตัวเล็กลง ทำให้ครูไม่ได้แสดงศักยภาพความเป็นครูอย่างเต็มที่ และนั่นคือจุดชนวนที่นำไปสู่การตัดสินใจจบชีวิตลง
แต่ยังมีอีกหลายชีวิตนะ ที่ต้องการครู
และแล้วครูก็ได้ข้ามมาอีกมิติหนึ่ง มิติที่ต้องการคนสอนหนังสือมากกว่าคนทำเอกสาร ต้องการโรงเรียนมากกว่าโรงเก็บกระดาษ และต้องการครูผู้พัฒนามากกว่าครูที่อยู่ในกรอบ จนไม่สามารถแสดงศักยภาพของตนเองออกมาได้
คุณเป็นใครหรอคะ แต่งชุดกากีแบบเนี้ยเป็นครูแน่เลย
เป็นครูมาใหม่ใช่ไหมครับ ที่นี่ไม่มีครูมานานมากแล้วนะครับ
ใช่ ฉันเป็นครู แล้วพวกหนูล่ะ วัยนี้น่าจะเรียนกันอยู่นี่ แล้วไม่ไปโรงเรียนกันหรอ
จะไปได้ไงคะ ครูก็ไม่มี โรงเรียนก็ร้างไปแล้ว ไม่รู้จะเรียนกันไปทำไม
งั้นพวกหนูขอตัวไปเล่นกันก่อนนะคะ
เมื่อครูทราบว่านักเรียนในมิตินี้ยังไม่เข้าถึงระบบการศึกษาที่แท้จริง และคิดว่ามันคงถึงเวลาแล้วที่แม่พิมพ์คนนี้จะได้แสดงศักยภาพความเป็นครู ผู้มีหน้าที่ในการถ่ายทอดความรู้ คุณธรรม จริยธรรม ทักษะชีวิต พร้อมทั้งนำสื่อเทคโนโลยีเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการศึกษา เพื่อให้นักเรียนทุกคนได้พัฒนาและเรียนรู้ความก้าวหน้าไปด้วยกัน ครูจึงตัดสินใจถ่ายทอดความรู้แก่นักเรียน
เพื่อนๆ พวกเราขอดูด้วยสิ
คนอย่างแกไม่ต้องมาดูหรอกอีตุ๊ด ไปไกลๆเลยไป
ใช่ใช่ ออกไปเลย
ไปไปไป
นี่นักเรียน ทำไมพูดกับเพื่อนแบบนั้นล่ะ ไม่น่ารักเลยนะคะ ครูจะบอกให้ฟังนะ เราทุกคนไม่ว่าจะหญิงชายหรือเพศไหนๆ ก็ต่างมีสิทธิ์ที่เท่าเทียมกัน ทุกคนไม่สามารถเลือกเกิดได้ แต่เราเลือกที่จะเป็นได้ ถ้านักเรียนปรับทัศนคติซะว่า ทุกคนคือมนุษย์ที่มีสิทธิ์มีเสียงเท่าเทียมกัน เป็นเพื่อนกันกับเรา แค่นี้เราทุกคนก็จะอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุขนะลูก เข้าใจไหมคะ
เข้าใจครับครู
เอาล่ะ หนึ่ง สอง สาม ไปกัน กอเอ๋ยกอไก่ ขอไข่อยู่ในเล้า ขอขวดท้องเรา คอควายเข้านา
โอ๊ย ปวดท้อง ปวดท้อง
ปวดท้องเหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกัน
ปวดท้องเหรอลูก ไปทานอะไรแปลกๆมาหรือเปล่า
ไม่นะครับ
ฮะ นี่พวกหนูกินน้ำนี้เหรอเนี่ย เอามาจากไหนกัน
เอามาจากแอ่งน้ำนั่นไงคะครู
เอาล่ะ นี่คือเครื่องกรองน้ำนะเด็กๆ ต่อไปนี้เราจะมีน้ำสะอาดกินกันแล้วนะ เออ นักเรียน แล้วปกติที่นี่เขาทำอาชีพอะไรกันล่ะ
และแล้วครูก็ได้มอบความรู้และทักษะให้แก่นักเรียน เพื่อให้นักเรียนสามารถนำทักษะเหล่านี้ไปประกอบอาชีพได้ในอนาคต พร้อมทั้งพัฒนาต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ทรงคุณค่านำไปสู่การสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัว ชุมชน อีกทั้งยังเพิ่มประสิทธิภาพของการทำงาน และการพึ่งพาตนเองได้ในที่สุด
หากฝันจะไกลก็ไม่ท้อ จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำอะไรได้ดังฝันไป ถ้าเราร่วมใจ หมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา
ครูผู้เต็มเปี่ยมไปด้วยอุดมการณ์จรรยาบรรณวิชาชีพ 5 ด้าน 9 ข้อ เป็นครูนักพัฒนาที่ส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่น ประกอบกับการเป็นครูนวัตกร มาพัฒนาวิถีชีวิตของผู้คนบนฐานชุมชนให้มีความเจริญ ครูตระหนักดีว่าการศึกษาเป็นเครื่องมือสำคัญในการพัฒนาความรู้ ความคิด คุณธรรมของเยาวชนให้เป็นพลเมืองที่ดีมีคุณภาพ ดังพระบรมราโชวาทของรัชกาลที่ 9 ความว่า งานครูนั้นจัดเป็นงานสำคัญ เพราะเท่ากับเป็นการสร้างคนให้เป็นคนโดยสมบูรณ์